อ้าวสำหรับเรื่องที่เราจะดูกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเวกเตอร์ในพิกัด3มิตินะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักระบบพิกัดฉาก3มิติซะก่อนว่ามันเป็นยังไงไอพิกัดฉาก3มิติเนี่ยนะครับเรียนครับมันเป็นยังไงไม่รู้ละเดี๋ยวนักเรียนลองดูในโจทย์ตัวอย่างถัดไปเสียเลยก็แล้วกันนะครับในชีตลองเปิดดูซิ เรียนครับมาพิจารณาโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระบบพิกัดฉาก3มิติครับเรียนครับ ไอระบบพิกัดฉากเนี่ยเรียนครับมันก็คือระบบที่จะประกอบไปด้วยแกน x แกน y แล้วก็แกน z อย่างเช่นที่เรียนเห็นเนี่ยนะครับเรียนครับ แกน x ก็คือไอ้แกนที่มันพุ่งออกมานอกกระดานเนี่ยมันเป็นรูปสามมิตินะเป็นรูปสามมิตินะแกน x ก็มันจะพุ่งออกมานอกกระดานอย่างเงี้ย ส่วนมาทางด้านขวานี่ก็จะเป็นแกน y ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนอันนี้จะเป็นแกน z และถ้าไปข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นแกนลบ x มาทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นแกนลบ y และถ้าลงข้างล่างนี่ก็จะเป็นแกนลบ z ไอแกนลบๆนี่เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับก็ไม่ได้เขียนไว้นักเรียนเขียนซะก็ดีนะครับเขียนซะก็ดีนะไปทางด้านซ้ายไปข้างหลังลงข้างล่างนี่จะติดลบนะครับ ทีนี้เนี่ยเรียนครับจากไอพิกัดสามมิติเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอามาอ้างอิงถึงจุดต่างๆได้วิธีการอ้างอิงถึงจุดต่างๆนั้นเราก็จะเขียนเป็นค่า x ค่า y ค่า z อย่างเช่นที่เห็นบนกระดานเนี่ย บนกระดานนี้กำหนดให้จุด A เป็นจุด2 2 -1 เรียงครับตัวเลขพวกนี้ก็จะบอกค่า x ค่า y และก็ค่า z นั่นเองเรียงตามคิวเลยนะครับบอกค่า x ค่า y ค่า z เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้จุด2 2 -1 นี่มันอยู่ตรงไหนก็เล่นไม่ยากกันเล่นง่ายๆอย่างนี้ เรียนครับ จุด A คือ2 2 -1 2ตัวนี้จะบอกถึงความยาวของแกน x อย่างนี้ก็บอกให้รู้ว่าแกน x จะยาวออกมากี่หน่วยครับเรียนครับ2หน่วยเรียนก็นับเลยนะครับ1 2อ่ะแกน x จะยาวออกมา2หน่วยนะฮะแกน x ยาวมา2หน่วย2ตัวนี้จะบอกค่าแกน y อย่างนี้ก็แสดงว่าแกน y ยาวกี่หน่วยเหมือนกันครับ2หน่วยเหมือนกันเอาก็นับมาทางแกน y นะครับเอา1ช่อง2ช่องนับมาทางแกน y อีก2ช่อง เอาละเรียนครับค่า x ยาวมา2ค่า y ก็ยาวมา2เสร็จแล้วตัวนี้บอกค่า z เฮ้ยข้อนี้ z ติดลบ z ติดลบนี่แสดงว่าจะยาวลงข้างล่าง z ติดลบนี่ยาวลงล่างอย่างนี้ก็ยาวลงข้างล่างอีกกี่ช่องครับเรียนครับ1ช่องยาวลงข้างล่างอีก1ช่องจุดที่อยู่ตรงนี้ครับคือจุด A ก็คือ x เป็น2 y เป็น2แล้ว z เป็นอะไรครับลบ1โอเคนะเนี่ยวิธีการระบุพิกัดของจุดต่างๆเราก็จะเล่นกันอย่างนี้เอาเรียนครับในชีตมันมีรูปภาพและเรียนก็เขียนไปจุด A อยู่ตรงไหนนะเขียนไปเขียนไปนะครับ เสร็จแล้วไหนลองมาเล่นจุด B อีกสิจุด B เป็น1 -3 2ก็จะบอกค่า x ค่า y ค่า z เช่นกันนะเรียนนะเอาเล่นซะหน่อยจุด B มันอยู่ตรงไหน x เป็น1แสดงว่ายาวมาข้างหน้าเนี่ยกี่ช่องครับเรียนครับ1ช่อง x เป็น1ก็มาข้างหน้า1ช่อง y เป็นลบ3เอา y เป็นลบนี่ไปทางไหน y เป็นลบไปทางไหนไปทางซ้ายมือโน่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ y เป็นลบ3นี่ต้องไปทางด้านซ้ายมือ3ช่องนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องอ้าว y ไปทางโน้น3ช่อง ก็มาทางนี้นะฮะ y มาทางนี้3ช่องมาทางซ้าย3ช่องมาทางนี้ เสร็จแล้ว z เป็นบวก2 z เป็นบวกนี่แสดงว่าขึ้นบนหรือลงล่าง ขึ้นบนอย่างนี้ก็ขึ้นบนอีก2ช่องนะครับ1ช่อง2ช่องเอาจุดตรงนี้คือจุด B จุด B นั้น x เป็น1 y เป็นลบ3แล้ว z เป็น2อันนี้คือจุด B อันนั้นเรียนเขียนเองสิอย่าพยายามลอกครูนะอย่าลอกครูเขียนเองมันไปทางขวาไปทางซ้ายเขียนเองนะครับ แต่จะว่าไปนี่แค่ยังเบสิกนะเบสิกพื้นๆไม่มีอะไรมากมาย เสร็จแล้วจุด C ก็คือจุด-1 3 3ก็บอกค่า x ค่า y ค่า z ไหนนักเรียนลองลากเองสิว่าจุด C จะอยู่ตรงไหนจุด C จะอยู่ที่ไหนลองพยายามลากเองสิผิดถูกไม่ว่ากันขอให้นักเรียนนั้นลองลากดูก่อนนะ จุด C เนี่ยเรียงครับค่า x เป็นลบ1เอา x ติดลบนี่แสดงว่ามันลากไปทางไหนเนี่ย x เป็นลบเนี่ย x ติดลบ1เนี่ยแสดงว่าลากไปทางไหน ไปข้างหลังใช่ไหมครับ x ติดลบนี่แสดงว่าต้องลากมาข้างหลังนี่ลากมาข้างหลังอย่างนี้ลบ1หน่วยนะครับ y เป็นบวก3เอา y เป็นบวกนี่แสดงว่าลากไปทางไหนซ้ายหรือขวาเรียงครับ y เป็นบวกไปทางไหน ไปทางขวาเพราะฉะนั้นอย่างนี้ลากมาทางขวาอีก3ช่องนะครับจากตรงนี้ลากมาทางขวาอีก3ช่องเอามันมาถึงตรงนี้ละ z เป็น3แสดงว่าขึ้นบนหรือลงล่างเรียงครับขึ้นบนอย่างนี้ก็แสดงว่าขึ้นบนไปอีก3ช่องนะครับ1 2 3มาถึงตรงนี้อันนี้คือจุด C แคทแมวอยู่ตรงนี้ลบ1 3 3นักเรียนลองเช็คซิถูกกันไหมเนี่ยจุด C อยู่ไหนถูกกันไหมเนี่ย แต่จะว่าไปก็ยังไม่สลักสำคัญอะไรมากมายเลยครับมันเป็นแค่พื้นๆนะครับให้เรียนได้รู้ไว้เฉยๆว่ามันมีอย่างเงี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันมีนะ ทีนี้ครับเรียนครับเกี่ยวกับไอ้พิกัดฉากสามมิติเนี่ยนะเรียนนะมันมีอะไรที่นักเรียนควรจะต้องรู้เสริมอีกเล็กน้อย สิ่งที่ต้องรู้เสริมเขาว่ากันว่า ถ้านักเรียนมีจุด2จุดอยู่บนพิกัดฉากสามมิติเนี่ยนะครับมีจุดอยู่2จุดอย่างเงี้ยนะครับมี2จุด ปกติแล้วเราสามารถคำนวณหาได้เลยครับว่าไอ้จุด2จุดเนี่ยมันอยู่ห่างกันสักกี่ช่องอยู่ห่างกันสักกี่หน่วยสามารถคำนวณหาได้เลย และหาไงจะหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดว่ามันห่างกันกี่ช่องห่างกันกี่หน่วยนี่ทำยังไงเดี๋ยวนักเรียนดูในโจทย์ตัวอย่างถัดไปแล้วกันนะครับจะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นมันจะชัดเจนมันจะเห็นได้ดีกว่านะครับ ว่าแล้วก็ลองมาดูโจทย์ตัวอย่างข้อนี้เสียเลยครับนี่ครับอยู่ในชีตอยู่ตรงไหนหาไปให้เจอนะครับเรียนครับเอาหาไปหาไป ข้ออะไรก็ไม่รู้แล้ว ไอ้ข้อนี้เนี่ยเรียนครับเขาบอกว่ามีจุด A เป็นจุด103แล้วก็มีจุด B จุด B นั้นเป็น-1 3 2ถามครับว่า ไอ้จุด A กับจุด B เนี่ยมันอยู่ห่างกันทั้งหมดกี่หน่วยอยู่ห่างกันทั้งหมดกี่ช่อง เรียนครับสมมุติว่าระยะห่างเนี่ยนะครับมีค่าเป็น d distance นี่แหละเขาให้นักเรียนหาแหละว่าไอ้ d นี่มันห่างกี่หน่วยห่างกี่ช่อง วิธีการไม่อยากหรอกเรียน อยากจะรู้ว่ามันอยู่ห่างกี่หน่วยกี่ช่องนี่นะเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยหนูเล่นง่ายๆอย่างนี้เลย ระยะห่างระหว่างจุด2จุด ให้หนูเอา x 2ตัวเนี่ยลบกัน ก็คือเอาค่า x ของ A กับของ B เนี่ยมันลบกัน อย่างนี้ก็คือเอา1ลบด้วยอะไรเลยครับลบ1เลยนะครับเอา x 2ตัวนี้ลบกัน แล้วตามมาด้วยเอา y 2ตัวนี้ลบกันก็คือเอาค่า y ของมันทั้งสองลบกันเข้าไปก็คือเอา0ลบด้วย3แล้วก็เอา z ของมันทั้งสองตัวลบกันด้วยเอา z ลบกันด้วยก็คือเอา3ลบด้วย2เช่นนี้ เอา x ลบ x y ลบ y z ลบ z ลบเป็นคู่คู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลอกอย่าเพิ่งลอกดูคุณต่อก่อน เอา x y z ลบเป็นคู่คู่เสร็จปั๊บให้นักเรียนจับยกกำลังสองเข้าไปจับยกกำลังสองเข้าไปเสร็จแล้วเอามาบวกกันแล้วก็ถอดรูทแล้วมันจะจบเลยมันจะได้ระยะห่างเลย x ลบกัน y ลบกัน z ลบกันเสร็จแล้วนั้นยกกำลังสองกำลังสองกำลังสองบวกกันถอดรูทแล้วก็จบเลยอ่ะนักเรียนทำต่อให้เสร็จสิแล้วหามาหน่อยสิว่าตกลงเนี่ยมันห่างกันกี่ช่องห่างกันกี่หน่วยหาซิ เรียนครับระวังหน่อยนะลบคูณลบนี่กลายเป็นอะไรครับลบกับลบกลายเป็นอะไรครับบวก1บวก1ก็กลายเป็น2นะครับยกกำลังอีก2ไอ้นี่ก็จะได้ลบ3ยกกำลัง2ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะได้1ยกกำลัง2ก็จะได้ d distance มีค่าเป็น4บวก9บวก1รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ square root อะไรครับเรียนครับ14ไอ้นี่มันถอด root ไม่ได้ก็ไม่ต้องถอดนะไม่ต้องถอดก็ตอบ root 14แหละนะครับตอบเป็น root นั่นแหละจบละเรียบร้อยเนี่ยครับเกี่ยวกับพิกัดฉากสามมิตินะมีอะไรที่เรียนควรจะรู้ก็นิดๆหน่อยๆก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรนะอ้าวลองตรวจสอบทบทวนดูจบไปสักตอนหนึ่งแล้วเนี่ยนะ